จะจัดฟันก่อน หรือว่าทำจมูกก่อนดีกว่ากันคะ หมอแนะนำว่าควรจะจัดฟันให้เรียบร้อยก่อนค่ะแล้วถึงจะไปทำจมูกนะคะ เพราะว่ามันจะมีเคสอย่างนี้ค่ะ เคสที่คนไข้ไปทำจมูกมาแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยิ้มแล้วดูฟันเหยินแล้วก็ดูปากอุ้มๆอยู่นะคะ แต่เมื่อมองโปรไฟล์ด้านข้างก็คือสวยแล้วนะคะ เคสแบบนี้จะยากแล้วก็แก้ไขได้แบบกึ่งๆค่ะ แก้ไขได้ไม่100%เพราะว่าเมื่อคนไข้ไปทำจมูกมาแล้วนะคะ เวลาที่เราลากเส้นจากปลายจมูกจนถึงปลายคางเนี่ย เส้นเนี้ย ริมฝีปากจะแตะกับเส้นนี้พอดี ซึ่งถือว่าเป็นโปรไฟล์ที่สวยงามแล้วนะคะ ถ้าคนไข้ไปทำจมูกมาแล้ว เส้นนี้ส่วนใหญ่จะสวยงามแล้วโปรไฟล์ด้านข้างจะสวย แต่ถ้าโปรไฟล์ด้านข้างสวยแล้วยิ้มยังฟันเหยินอยู่ เราจะไม่แก้ไขโดยการถอนฟันแล้วก็ดึงฟันเข้าไปได้ เพราะว่าถ้าเราถอนฟันแล้วดึงฟันเข้าไปเพื่อแก้ปัญหาฟันยื่นเนี่ย มันจะทำให้โปรไฟล์ด้านข้างตรงนี้ที่สวยๆอยู่เนี่ยปากมันจะดูยุบเข้าไปค่ะ แต่ถ้าคนไข้ที่มีปัญหาฟันยื่น หรือว่ามีปากอูมแล้วมาจัดฟันก่อน เคสแบบนี้หมอจะพิจารณาถอนฟันนะคะ โดยเราจะถอนฟันกรามน้อย4ซี่ 1 2 3 4 นะคะแล้วเราก็จะดึงฟันหน้าเข้าไปทั้งหมดเลยทั้งบนและล่างนะคะจากตอนแรกที่โปรไฟล์ด้านข้างตรงนี้ปากยื่นเลยเส้นนี้ออกมา เมื่อเราถอนฟันแล้วเราดึงฟันหน้าเข้าไปทั้งบนทั้งล่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะทำให้ปากของคนไข้เนี่ยยุบเข้าไปด้วยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะทำให้โปรไฟล์ด้านข้างตรงนี้ สวยขึ้นมาเลย แล้วถ้าคนไข้คิดอยากจะไปทำจมูก ก็ค่อยไปทำหลังจากที่เราจัดฟันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก่อนจบคลิปหมอขอฝากให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ